สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูเนยนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปเกี่ยวกับตัวเลขหรรษา และตัวเลขหรรษาในวันนี้ที่คุณครูเนยจะพาเด็กๆไปนั่นก็ไปทำนั่นก็คือ บวกเลขนะคะ คือการบวกเลขนั่นเอง การบวกเลขนะคะนั่นก็คือการที่เรานำสิ่งใดสิ่งหนึ่งกับอีกสิ่งหนึ่งนะคะ มารวมเข้าด้วยกันค่ะ อ่ะ เรามาดูภาพแรกกันเลยนะคะ ภาพนี้ค่ะเป็นรูปอะไรคะเด็กๆ เป็นรูปหมีใช่ไหม อาจจะเป็นตุ๊กตาหมีก็ได้ใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูกองแรกเลยค่ะ ภาพแรกเนี่ยที่มีกันอยู่ กี่อันเนี่ย เด็กๆลองนับดูสิคะมีกี่อัน มีทั้งหมด สองอัน สองอันนะคะ อันนี้ก็คือเลขสองนั่นเอง เด็กจำได้ไหมคะ แล้วก็เครื่องหมายบวก แล้วก็มีตุ๊กตาอีกหนึ่งอันนั่นก็คือเลขหนึ่งนะคะ แทนเลขหนึ่ง เท่ากับจุดจุดจุด เด็กๆคะ เมื่อกี้คุณครูเนยบอกว่าการบวกคือการรวมกันใช่ไหม การรวมกันเราก็เอา ตุ๊กตาหมีสองตัว มาอยู่รวมกันกับตุ๊กตาหมีหนึ่งตัว แล้วเราก็ลองนับดูสิคะว่าตุ๊กตาหมีมีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม มีทั้งหมดสามตัวนั่นเอง ก็จะกลายเป็นเลขสามแบบนี้นะคะ อ่ะ เด็กๆอาจจะยังงงอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวคุณครูพาไปดูอีกภาพหนึ่งเลยค่ะ อ่ะ ทีนี้เป็นภาพแบบนิ้วมือของเด็กๆเองนะคะ ทางด้านซ้ายมือ ซ้ายมือสุดเลยน่ะ เป็นนิ้วมือ มีทั้งหมดกี่นิ้วเอ่ย นับสิคะ เราเราลองแบมือตามรูปภาพเขาแล้วเราก็นับนิ้วตัวเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ มีทั้งหมดห้านิ้ว เราก็ใส่เลขห้าข้างล่างใช่ไหมคะ ห้า บวก บวกเลขอะไรนะ บางคนอาจจะไม่รู้เลขนี้ใช่ไหมคะ เราก็ลองนับด้วย จำนวนนิ้วเหมือนเดิมค่ะ เราชูนิ้วมาเหมือนเขาเลย แล้วก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีทั้งหมด สี่นิ้ว เพราะฉะนั้นเลขข้างล่างนั่นก็คือเลขสี่นั่นเองค่ะ เมื่อเราเอาเลขห้ากับเลขสี่ ห้าบวกสี่ หรือห้านิ้วบวกสี่นิ้วเอามารวมกัน และเราจะเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ เครื่องหมายนี้เครื่องหมายเท่ากับนะคะ ก็คือเครื่องหมายที่แสดงผลลัพธ์ เด็กๆลองชูนิ้วตามในภาพเลยค่ะ สองข้าง แล้วเรานับไปพร้อมๆกันเลยว่าจะได้เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ได้ทั้งหมดเท่าไหร่คะ เก้า นิ้ว เก่งมากๆเลยค่ะ ค่ะต่อไปภาพสุดท้ายนะคะ ภาพนี้เป็นอะไรนะเป็นผลไม้เด็กรู้จักไหมคะ องุ่นนั่นเอง องุ่นมีกี่พวงนะเรามาดู ทางด้านซ้ายมือกันก่อนเลยนะคะ เด็กๆลองนับดูสิคะว่ามีกี่พวง หนึ่ง สอง สาม สี่ มีทั้งหมดสี่พวง ตรงนั้นก็คือเลขสี่นั่นเองเด็กพยายามดูตัวเลขนะคะ เลขสี่บวกกับเลขอะไรเอ่ย นับพวงองุ่นสิคะข้างบน เลขหนึ่ง สอง สาม เลขสามนั่นเอง ก็คือสี่บวกสามเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ เราเอาองุ่นมารวมกัน เรามานับดูว่าเมื่อเอารวมแล้วเนี่ยเราจะมีองุ่นกี่พวง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีทั้งหมดเจ็ดพวงด้วยกัน ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะคุณครูเนื้อก็ได้พาเด็กๆไปบวกเลขกันใช่ไหมคะ เด็กๆพอจะบวกกันได้ไหมเอ่ย เด็กๆลองทบทวนตัวเลขบ่อยๆ จดจำตัวเลขบ่อยๆนะคะ แล้วก็เมื่อเราจดจำตัวเลขได้แล้วเนี่ย เราสามารถนำตัวเลขมาบวกกันค่ะ และสามารถบวกได้ตามภาพจำเป็นภาพจำนะคะ หรือว่าบวกใช้นิ้วตัวเองในการบวกเลขก็ได้นะคะ สนุกไปคนละแบบค่ะ และสำหรับวันนี้คุณครูเนื้อต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย